กำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านแสงเจริญนะครับตำบลตะการอำเภอกันทรลักษ์นะครับศรีสะเกษ ทีมงานซื้อ เครื่องดื่มแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อ วันนี้เราอยู่ในเขตอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่หน้างานก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้นถังสูงนะครับ ส่งน้ำขึ้นถัง ปล่อยในไร่ข้าวโพดนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกับทีมงานของเรานะครับ วันนี้ หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ อยู่ที่กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูโครงสร้างนะครับ แข็งแรงมากนะครับ แผงเราจะอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นแผงที่ ด้านบนถังนะครับรอติดตามนะครับบ่อบาดาลไม่ลึกเลยนะครับบ่อบาดาล22 เมตรนะครับ น้ำดีมากนะครับ ช่างเจาะ confirm มาแล้ว แผ่นแรกนะครับกำลังขึ้นนะครับ เป็น mono นะครับ SERAPHIM Tier 1 415 วัตต์นะครับ
ยาคือหลายเลย นั่งไปนั่งมาแล้วความดันขึ้น
พ่อนี่เฮ็ดยาหลายหลายมันสิเบิด
เฮ็ดยาหลาย
ระดับตู้ประมาณนั้นบ่ครับ ถึงอยู่เนาะว่าถึงหาแนวง่อยเอา ไว้ตามหลายเด็กหน่อยเล่น หย่อน5ท่อนนะครับ20 เมตรนะครับ เป็น2นิ้ว 8.5 นะครับ ถึงน้ำพอดีเนาะ ตัวปั๊มลงไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหลืองานตู้นะครับกำลัง เซตสายนะครับ เดี๋ยวได้เปิดลอง
ประสงค์นะเศร้าของประสงค์
ตัวแผงนะครับเป็น SERAPHIM 415 วัตต์นะครับ ขึ้นยิงล็อกเรียบร้อยนะครับ ทั้ง3แผงแล้ว
ละโดดเข้าไปเลย
เป็นหลังคาถังไปในตัวนะครับ ถังอยู่ตรงนี้ มันอย่างละ
ย่านปานนี้ย่านมันรู้
ดูจะได้โดดเด็กคักเลย
เริ่มทดสอบน้ำกันนะครับ 750 วัตต์ 14.5 คิว 2 นิ้วนะครับ บ่อ 22 เมตร ลงปั๊มไปที่ 20 เมตรนะครับ น้ำตอนนี้นะครับยังไม่ใสนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปดูสักพักหนึ่ง แดงเป้งน้ำมาทางสีแดง ไล่ขึ้นหุ่นได้เลย อันนี้แดดไอ ฝั่งทางนี้นะครับ นี่ฝั่งทางนี้นี่ ติดเงาตรงนี้อยู่นะครับ ตอนนี้นี่ วันนี้ประมาณเที่ยง 40นะครับ แผงก็คือรับแสงอยู่ประมาณ2แผงนะครับ ตอนนี้ น้ำมันก็จะออก 2 นิ้วเต็มนะครับ ตอนนี้ ต้องรอรอบบ่ายพระอาทิตย์จะวนไปตรงนู้นนะครับ ถึงจะได้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ไล่น้ำไปก่อนนะครับ น้ำก็เริ่มไหลมานะครับ ตอนนี้ ใสขึ้นแล้วนะครับ ใสขึ้นแล้ว ตอนนี้เป็นงานเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บสายปั๊มนะครับ กับงานท่อขึ้นถัง2 นิ้วนะครับ สายปั๊มก็ลอยท่อขึ้นมาตามโครงเหล็กนะครับ เข้าไปที่ control ของเรา ก็มีเพิ่มงานลูกลอยขึ้นไปด้วยนะครับ ตัดน้ำเต็ม ใสแล้วนะครับ น้ำตอนนี้ใสแล้วนะครับ ไล่แป๊บเดียว ไม่มีแดดแล้วนะครับ ตอนนี้โดนเมฆบังด้วยนะครับ โดนเงาต้นไม้ด้วยนะครับ แต่ว่าไฟ ปั๊มน้ำยังทำงานได้น้ำเต็มท่อนะครับ นี่2 นิ้ว นะครับ ก็เป็นแผง SERAPHIM นะครับ Tier One 415 วัตต์ 3 แผงนะครับ มุมด้านบนนะครับ นี่บนถังเลยนะครับ mono half cell นะครับ multi busbar 3 แผงสวยๆ จากค่าย SERAPHIM Tier One นะครับ ให้ชมกันใกล้ๆ เปิดตู้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งไอ้ สายลูกลอยไฟฟ้านะครับ ปกติเราจะติดสายลูกลอยไฟฟ้าใช้พอร์ตไอ้ TH กับคอมนะครับ ตัดน้ำเต็ม เดี๋ยวช่างแดงจะเข้าสายกัน
นั่นแต่เขาจะ
ไปจังสิติ
อันหนึ่งที่ เพราะเขาจะว่าล้มสายคือจะว่า
เก็บท่อร้อยสายนะครับ ตอนนี้สายแผงนะครับใช้ท่อสี่หุ่นนะครับ ลงมาเส้นนี้ มาถังเป็นลูกลอยนะครับ เก็บมาเข้าตู้อยู่ด้านล่างนะครับ